วันก่อนที่บอกว่าจะแจกกุญแจนะ โหแม่งคนแม่งมาเล่นกันเยอะมากเลย เป็นพันคนเลยนะ ก็ขอบคุณด้วยนะ ไม่ถึงพันคนนี่900กว่าคนนะ ก็เกือบพันคน ก็ขอบคุณด้วยที่เข้ามาสนับสนุนการเล่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่มาร์ทจับรางวัลเลยครับ โดยการสุ่มนะ พี่มาร์ทก๊อปปี้ชื่อมาแล้ว ก๊อปแม่งหมดเลย ขี้เกียจมานั่งทีละอันนะ โอเค คราวนี้ก็มาสุ่มเลยแล้วกัน สุ่มนี้ก็ได้เลยนะครับ 1 2 3 ฟึบ อันนี้เป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ขึ้นชื่อนะ ก็ข้ามไป คราวนี้ลองอีกครั้งนะครับ 1 2 3 ฟึบ นะครับ ชื่อคุณสหรัฐนะครับ ชัยสิทธิ์นะครับ ถ้าพี่มาร์ทอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ น้องคนนี้นะครับ หรือว่าพี่คนนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าแก่หรือเด็ก ส่งข้อความมาหาพี่มาร์ทหน่อย แล้วก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็พี่จะให้พี่นักกามกับพี่เป้ไปตุ๋ยนะครับ ไม่ใช่ <laughs> พี่ส่งกุญแจไปให้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาเล่นเกมด้วยครับ เดี๋ยวพี่มาร์ทจะหาของมาแจกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ